ครับผมสวัสดีครับผม มื้อนี้อ้ายวิทย์นะครับผมโอ้ยมื้อนี้ พามากินบักม่วงนะครับเปรี้ยวๆนะครับผมบักม่วงเป็นบักม่วงป่านะครับผม พอดีไปเก็บอยู่ไอ้ หม่องไปกินจุมื้อนั้นนะครับผมอยู่กกม่วงมันนะครับผมก็เลยไปกิน <coughs> รู้สึกว่าไปกินอยู่ทงก็แซ่บนะครับก็เลยเอามาฝากพี่น้องเขาครับนี่เป็นบักม่วงป่านะครับผม น้อยน้อยๆมันนะครับผมเดี๋ยวสิลองไอ้ กินให้พี่น้องเบิ่งนะครับมื้อนี้นำเบิ่งน้ำพริกครับ แจ่วปลาร้านะครับผมใส่หอมแดงนะครับผม สุดยอดเลยครับนี่นะครับผมอันดับแรกนะครับผมการกินเนี่ยมันแซ่บนะครับบักม่วงนะครับผม เราต้องเอาบักม่วงหน่อยครับผม นี่คือหน่วยที่มันหล่นนะครับนี่ เขาปาดได้นี่ ผู้กินเป็นนะครับคนปาดได้เพิ่นจะลงแช่น้ำนะครับผม เพราะว่าอย่างมันหลาย สิปาดนะครับเขาสิปาดลงแช่น้ำไป ม่วงฟ้านี่แซ่บนะครับส่งแบบโอ้ยสุดยอด โอ้โห เดี๋ยวกินพ่อเบิ่งนะครับผม กินแบบเปรี้ยวๆปากเลยนะครับ เหมือนเดิมครับกินอยู่เฮือนครับอยู่ข้างๆข้างหลังบ้านนะครับผมเสียงรถแตกวุ่นวันวุ่นวันวุ่นวันคนอ่ะนี่แต่เสียงรถครับแต่ก็บ่เป็นอุปสรรคในการกินนะครับผม ครับผมสิปาดไปหลายๆหน่วย ไปหลายๆหน่วยหน่อยๆสิครับหน่อยๆกรอบ แซ่บนะครับ เดี๋ยวเราไปซิมให้เบิ่งเด้อกินให้เบิ่งเด้อ ผมสิปาดเป็นงิ้มๆนะครับเป็นงิ้มแล้วก็ กินหน่อยแล้วกินใส่ ปลาแดกนี่แต่ผมเหนือไปตั้งหนึ่งกินแล้วผมไล่แตกเลยเด้นี่ นี่ครับ ได้แล้วแจ่ว โอ้ยแจ่วปลาร้านะครับนี่ยอดเด้นี่พูดนะ ปลาแดก นะ แจ่วเป็นโตเลยครับผม นะครับบัดนี้ แทงนะครับนี่ เพิ่นจะลงแช่น้ำจริง สีมันมากนะครับผม ล้างยางมันออก ปาดออกน้อยนะมันจะมีในมันข้างในครับอีก เดี๋ยวแกะออก นี่ครับบัดนี้เบิ่งคำแดงนะครับแซ่บบ่แซ่บ โอ้ย เดี๋ยวมาตะหน้านะครับผมมันเป็นบักม่วงหน้าบักม่วงป่านะม่วงเปาะม่วงเปาะหน่อยนะ ครับนี่ นี่ว่าครับ เป็นม่วงป่า กรอบ นะครับ แต่ว่าเขาจะลืมล้างยางมัน ต้องเอายางมันดอก สมัยก่อนนะครับไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายทั้งผู้นี่ก็มีเลย จะเป็นลูกกลมๆนะครับม่วงป่า แถวบ้านจะผมเอาไปต่อยกินนะมันสุกมันจะบ่แซ่บดอกมันบ่ค่อยหวาน เจ้าก็เลือกหน่อยๆมามั้งครับ นะครับโชว์ตอนปลาแดกมัน สุดยอดเลยครับ อย่างนี้จะค้ำด้วย มันตอนมันละเอียดนะครับ นี่ปลาแดกอยู่ในไหตักออกมาโหลดนะ ยิงสิอะไรดอก ครับนี่ตอนหนึ่งครับนี่ ปลาแดก ปุ๊บ รสตามครับ เป็นม่วงปลา เนื้อ มันกลมๆกว่าไหม ว่าแม่ซุ่มน้อยหน่อยนะครับ ซุ่มกลมๆป้อม ม่วงปลา เนี่ย หน่วยมัน หรือจังตัดแล้วตัดลงในหม้อ กินเลยแซ่บ ประทานครับซุ่มนี่ เฮ้ย นะครับกินกันเนี่ย ใส่หอมแดงนะครับมันจะเข้ากัน ครับ สมมันเปรี้ยว ถึงจะน้อยๆแต่มันบ่ได้ฝาดเด้ ครับ น้อยไหนน้อยนี่เนาะ สมลงมันได้ครับเวลาปาดดอกยางมันหลายเด้ คนยังรู้จักกินเนาะครับเนาะ ยาง เนี่ย ผ้ามันหลังเสีย ล้างเลยครับ ยางมันดอกพอกินทั้งกินทั้งบนเนี่ยล้างยางมัน ยางมันบ่มีหยังมันกัดปากเฮานะครับ พ่อแม่พี่น้องจะเคยกินอยู่ ล้างดีๆนะครับผมยางมันหลาย ชั่วแจ่วเฮาบัดนี้ ใส่หอมแดงหลายๆ เอาครับ ม่วง ปลา ครับใส่แหวกหลายเลย เด้อครับพี่นะพี่ม่วง ส่งบ๊ายบายครับช่วงนี้ ก่อนกินข้าวกินหมกสมก่อน ตอนเริ่ม แบบ นี่นะ หลายเนี่ย ไม่หน่อยๆนะครับ ไม่ผมปลอมเลยนะครับเนี่ย ไอ ผมเองก็จะขายอยู่ตลาดอยู่ ก็จะมัดน้อยๆมึงซ้ำนี่ แต่ว่าอันนี้ผมเอามาเองผมมามัดให้มันกินให้เบิ้งนะครับ30 บาทครับมันหน่อยซ้ำนี่ ว่า ผมบอกว่าคักเต๋อไปได้ครับมันสมดีนะ สมแซ่บนะ สมนัวบ่คือหน่วยใหญ่นะหน่วยใหญ่อีกอย่างนี่ จะเป็นอีกไอ้ซุ่มหน่วยใหญ่อีกซุ่มหนึ่งที่ผมผ่านมานะ มันเสีย มันกัดมึงเด้อ มันก็ได้อยู่แต่ว่ามันกัดมึงเด้อ นี่กับง่วงกัน จมเพื่อน จำเลยรสชาติของตัวนี้ก็ยังมันจะกรอบ หน่อยมันจะกรอบมันนะครับพี่น้อง ครับ ซ้ำหลายหลายผมก็จะกินผมเหมือนนะแต่ว่าผมสับจนหนีหลายแห้ง ครับให้พี่น้องเบิ่งว่าผมกินบักม่วงป่านะครับ เป็นบักม่วงป่านี่ครับผม บ่แม่นม่วงกระสอม่วงกระสอที่เขาเจ้าบีบตะในมันออกเด้มันก็เลยพันมันหลายอย่าง แต่บักม่วงป่ามันหายากนะครับ ต้องหาทั้งผู้ น้ำไฮหน้าเนี่ยเป็นบักม่วงกระเปาะว่ะ น้ำไฮหน้า แต่นี่อยู่ก้นอยู่ไอ้ไฮหน้าของผมมันจะมีอยู่ต้นหนึ่งนะครับผม สุกกินไม่ได้ดอกต้องกินแต่น้อยนี่ล่ะหมดครับผมจังได๋ก็หมดเพราะว่ามันแซ่บตอนน้อยตอนใหญ่มันบ่แซ่บ นะครับสิครับ ที่ล่ะกินแบบเพิ่มได้แหละ เพราะว่ามันออกสุ่มไหมมันออกเป็นกรอบๆอ่ะ น้องเขาอาจจะเคยกินอยู่บักม่วงป่าแต่ว่ามันกกมันบางทีก็สูงนะครับเอายากต่อยยากต้องปีนเก่งดิ นี่บ่ล่ะ แต่เขามองไป ยอดเลย พอดีนี่เข็นนี่เค็ดแขวนะบ้านเขาเค็ดแขวนะ เค็ดแขวเสียฟันนะ น่าแต่ภาคนะ ว่าโดนๆนี่ครับหากินเนี่ยผมมองมันน้ำนี่แหละนาแรงมันหลายแห้งไง นี่ครับ ปลาแดกนี่ หอมจับ ผมกินใส่หอมแดงนะ หอมแดง หั่นหอมแดงใส่อีกก็ได้ครับผมแซ่บแห้งหอมแดง พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะครับผมโอ้ยครับ แถวศรีสะเกษนะครับผมก็หากินพอได้อยู่ได้กินอยู่ ได้แต่หอมแดงอีกแล้วเด้อเนี่ย คักเลยครับเนี่ย ได้หอมแดงหั่นไม่อีกน้อยน้ำอย่างนี้ โอ้ยลงอีกสิคักเติบอยู่ครับ นี่ต้นปลาแดกนี่ ขอบชม ครับ โอ้ย เสียวฟันจ่อยๆ ในมัน ป่านนี้นะเวลามันสุกในมันสิใหญ่กว่านี่เนื้อมันหน่อยแต่มันกรอบนะครับ เนื้อมันสิหน่อยๆเด้ เนื้อมันสิหน่อยๆหน่วยมันซำนี่ ผิวมันสิบางนะครับผม เพราะอย่างมันกรอบ แบบ เข้ากัน นะครับ บักม่วงเนี่ยหากินบ่อึดดอกครับแต่ว่าม่วงที่มันแซ่บเนี่ยมันอึด เชื่อครับ แล้วผมเชียว ส่วนผสมใส่อีก แซ่บแห้ง นะครับน้อยใด น้อยใดก็คือกันพี่น้องนี่ส่วนมากประมาณนี้ เด็ดเลยนี่ นะ เฮ้ยสุดยอดครับ เขาก็ปาดขวนมันนะบ้านเขาเอิ้นปาดขวน ปุ๊บ ปาดกลาง นี่ ครับ มึงในมันเด้อ แกะในออกเลย ในมันปูออกต้องลอง เนี่ยครับผมจะเป็นมองบางเป็นกองมองที่เป็นหมองไส้พริกน้ำเกลือพริกปลาร้า จะเป็นร่องเอาลงแซ่ไว้ กินยากเด้อม่วงป่านครับ ผู้ใดมีก็เอาลองมาโชว์กินคือผมเบิ่งเด้อนี่ผมม่วงปลาเด้อครับนี่แบบนี้เด้อ แกงกันรสนี่ แซ่บครับแบบนี้ สูงนะครับโกกมันน่ะเบิ่งหมากมันนี่มันหมากเป็นป้อมๆเด้บักม่วงปลาเด้ครับ ม่วงปลาเด้อบ่แม่นม่วงกระสอบน้อยๆนะคนละอันเอามาเปรียบเทียบเอ้ายกนี่ผมยกให้เบิ่งเด้อครับนี่ ลองผู้ใดกินแล้วเอามาเปิดคลิปผมเบิ่งแล้วลองมาเบิ่งนะครับมันคือกันกับผมว่านี่บักม่วงปลาครับผมเบิ่งนี่สังเกตขวดมันนี่ นี่ครับผมเบิ่งนี่ นี่แซ่บ ออกสมๆนัวๆนะครับ กดไว้ก่อน นี่ครับเนาะ สีบ่ สดแบบนี้เนาะ เบิ่งนะครับนี่ ส้มแซ่บไหม เพิ่มความนัวไปเลยเนี่ย ไอ้น้ำนะพี่น้องม่วงปลานะครับ บางๆนี่ หมาจะเป็นป้อมๆเวลามันสุกนี่ก็รอแค่แดงที่แหละ จำตื้อก็ตั้งก็ปั่นนิดหน่อยแหละ ซึ่งผมพากันไปหากินกันเลยประมาณอยู่หน้ามีต้นหนึ่งกับผมตามปกติมันจะเป็นบัก ม่วงน้อยๆนะม่วงสมตำปมือนี่ก็จะเอาขายกัน มัดละ20 บาทแต่ตัวนี้มันคนละอย่างนะครับมันเป็นบักม่วงป่าครับผม กินบักม่วงป่า ยางมันสิหลายม่วงป่าแต่มันแซ่บ สมมันบ่ได้สมแบบเปรี้ยวจี๊ดนะมันแบบสมแบบสมกรอบๆอ่ะสมจังไดล่ะ ลองไปสัมผัสมันนะครับผมลองทำคำว่าบักม่วงป่านะ ภาคอีสานนี่สิหลายครับผมแถวบ้านผมนี่หลายแถวกาฬสินธุ์สารคามร้อยเอ็ดนี่ก็หลายครับผม แถวอะไรจะมันมีภูนะครับผม ผมอยู่ศรีสะเกษกับภูก็หลายอยู่ นี่ครับผมมึงที่ล่ะ มันสิบางๆเด้อ แก้วแบบบางๆเด้อพี่น้องมากินน้ำกันกัน มึงที่ล่ะ มันคือหมูได้สดเอาหรอกเนาะ จดบวกใส่หอมแดงนะ นั่นน่ะ มึงที่คำมึงเด้อ เดี๋ยว เนี่ย สดจะบาดอ่ะ ดู เดี๋ยวครับ การอยู่การกินนะครับของพี่น้องชาวอีสานของเฮานะครับผม เพิ่นก็กินกันจังซี่ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนขุดมัน ลอกปอ นะครับผมขึ้นทั้งภูทั้งผาเนี่ยที่ หาแย่ไข่มดแดงมากเห็น ก็ได้บักม่วงป่าเนี่ยเอามากินนำนะครับ แต่มากมานั่ง แต่ของใหม่ก็ใส่แจ่วที่เจ้าครับนั่งกินกันอยู่ข้างล่าง กันจริงชวนกันกิน สมกรอบๆสมมันๆนะครับเนี่ย ใจสดอีก ก็เรือครับเนี่ย เจ้าผมชิมไปแล้ว มันแตกต่างกันครับ กับบักม่วงกันทั้งเดียว แต่ก็กินได้คือกันแต่ว่าแบบนี้มันหาได้ง่าย นะครับแบบหาได้ง่ายเนี่ย ยอดเลยอ่ะ ผมครับ ฮะ ไปว่าผู้ชมลองเบิ่ง เอาละครับบัด ถูใจเลยเด้อบัด คำนี้คือสิพ่อเลยนะครับบัดนี้ แห้งแล้ว เปิดแห้งแล้วครับผม กินส้มแล้วก็จะฝากไปกินน้ำนะครับผมกินของหวานก่อนนะครับผมตามที่ผมเคยแนะนำ ทุกคลิปแหละครับผม ของส้มกินของเปรี้ยวนะครับผม มีน้ำโค้กกินน้ำโค้กครับผมถ้าผมมีน้ำโค้กก็กินของหวานแล้วก่อน ถ่ายสัก20 นาทีนะครับผมจะไปกินน้ำกินข้าวนะครับผม จ่ายครับ เศร้าแล้วบัดเจ้าว่าเจ้าเหมือนแล้ว ตัวของเสร็จแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวละ นะครับนี่ คือหน่วยมันนะครับเนี่ย บีครึ่งนึงเนี่ย เอาละนะ ไม่ยากครับ เสียงรถครับ แสบตั้งเสียงรถ ครับผมโอเคนะครับ มื่อนี้นะครับผม ไอวิทยูทูบนะครับผม หรือไอวิทคนเดิมเนี่ยครับผม พาพี่น้องมากินบักม่วงป่านะครับผม เบิ่งเอาครับนี่แหละ กินเหลือจำนี่แหละกินเหลือกับผ้าไว้ กับแซ่ไว้กับว่าเป็นหยังครับ ให้ยางมันออกนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับคลิปนี้นะครับผมไอวิทยูทูบนะครับผมพามากินบักม่วงคือสิขอไอ อำลาพระจากไปแล้วนะครับรอบหน้าสิกินหยังกะอย่าลืม กดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับผมพี่น้องจะได้เบิ่งคลิปดีๆนะครับผม ว่าต่อไปในไอวิทย์เพิ่นสิกินหยังแนะนำหยังให้เบิ่งนะครับว่าอาหารอีสานบ้านเฮานะครับผมเพิ่นพากันกินอีหยัง ครับผมภาคอีสานนะครับผมเพิ่นกินกันแบบใดนะครับผม ก็จะมีแนวกินให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผมบ่คือมื้อนั้นนะครับผมแล้วก็สำหรับมื้อนั้นก็บ่คือมื้อนี้คือกันครับผมแล้วก็สำหรับมื้อนี้ขอเว้าอีกเทื่อนึงครับผมก็ขอลาไปแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม